สวัสดีเพื่อนทุกคนนะดื้อเที่ยวเก่งจังนะ เช้านี้ก็มา เดินเล่นที่หาดวงอมาตย์ใกล้ๆกับโรงแรมนะฮะ เดินมาสักประมาณ 200-300 เมตรก็ถึงละ หาดนี้เป็นหาดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ตรงใจกลางเมืองพัทยาเลย แต่ถ้าคนที่มาพักตามรีสอร์ทแถวๆนี้เนี่ยก็จะมาเล่นน้ำที่นี่กันแหละ ดังนั้นเช้านี้นะก็เลย อย่างที่เห็นว่าบรรยากาศจะเงียบสงบนะเหมาะแก่การมาเดินเล่น Morning Walk นะฮะออกกำลังกายกันสักหน่อย วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอสัตหีบกันฮะซึ่งตรงนั้นก็จะมีชายหาดที่อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือนะซึ่งเขาว่ากันว่าสวยมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีฝนตกอีกหรือเปล่านะฮะยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปถ่ายงานแต่เช้าเลยนะเผื่อว่าตอนบ่ายฝนมันจะตกอีก ส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอเดินเล่นชมบรรยากาศชิลๆสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับไปที่โรงแรมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปเที่ยวกัน
หลังจากที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจนกระทั่งติดเชื้อโควิด-19 เองทำให้ต้องกักตัวอยู่บ้านรวมๆแล้วที่ไม่สามารถออกไปไหนได้เลยเนี่ยก็เกือบๆเดือนเลยนะฮะระหว่างที่อยู่บ้านเนี่ยมันก็เกิดอาการคิดถึงทะเลขึ้นมาแล้วพอมานั่งๆนึกดูเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ไปทะเลมาตก1ปีเต็มแล้วพอรักษาตัวหายไม่มีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้วก็เลยขอมาเที่ยวทะเลสักหน่อยละกันนะ จริงๆแล้วทริปนี้เราตั้งใจจะไปเที่ยวทะเลทางสัตหีบฮะแต่ว่ามาได้ที่พักแถวพัทยาเหนือแทนเพราะว่าเราอยากจะใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันแหละฮะยังเหลืออีกหลายสิทธิ์เลยแต่ว่าทางสัตหีบเนี่ยมีที่พักที่เข้าโครงการน้อยมากๆฮะที่เข้าร่วมก็ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะก็เลยตัดสินใจมาพักแถวพัทยาแล้วก็ขับรถไปเที่ยวเอาก็ได้เพราะว่าส่วนลดโครงการที่ได้เนี่ยถ้าเทียบกับค่าน้ำมันแล้วก็ยังถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ แต่ด้วยความที่ไม่ได้ขับรถมาทางนี้นานมากๆแล้วก็เลยไม่รู้ฮะว่าถนนเส้นสุขุมวิทช่วงจอมเทียนถึงสัตหีบเนี่ยกำลังปรับปรุงเส้นทางใหม่อยู่ ก็เลยมีการก่อสร้างเป็นระยะทางยาวมากๆฮะทำให้เดินทางได้ช้ากว่าปกติพอสมควรกว่าจะถึงแยกเข้าสัตหีบเนี่ยก็ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วอันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราขอพาไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนเลยนะฮะ
จุดแรกที่เรามาเที่ยวกันในวันนี้นะฮะก็คือวัดสัตหีบหรือว่าวัดหลวงพ่ออีซึ่งหลวงพ่ออีเนี่ยก็เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของที่อำเภอสัตหีบแห่งนี้นะฮะก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวสัตหีบแล้วก็เหล่าทหารเรือในอำเภอสัตหีบนี้มากๆเลย
เราเองเนี่ยเคยได้มีโอกาสมาที่วัดสัตหีบหรือว่าวัดหลวงพ่ออีแห่งนี้เมื่อสักประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดให้รุ่นของเราเนี่ยมาปัจฉิมนิเทศที่สัตหีบฮะ ก็เลยได้มีโอกาสมากราบสักการะหลวงพ่ออีที่นี่ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมันจะตรงกับงานประจำปีพอดีบรรยากาศมันก็อาจจะคึกคักกว่านี้หน่อยนึงนะฮะ แต่ถึงวันนี้จะเป็นวันพุธซึ่งเป็นวันธรรมดาแล้วก็ไม่มีเทศกาลอะไร ก็ถือว่ามีคนมาไหว้พระที่นี่เยอะพอสมควรนะ นั่นแปลว่าวัดแห่งนี้รวมไปถึงหลวงพ่ออีเนี่ยก็มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักมากเลยทีเดียว สำหรับหลวงพ่ออีเนี่ยท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสัตหีบแห่งนี้รวมไปถึงอดีตเจ้าคณะตำบลสัตหีบด้วย ท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายรัชกาลที่ 4 ถึงต้นรัชกาลที่ 8 นะฮะ นั่นก็แปลว่าท่านมีอายุยาวนาน 5 แผ่นดินเลยทีเดียว ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเรื่องวิชาอาคมแล้วก็การบริกรรมคาถาต่างๆ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวท่านในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อครั้งที่ทหารสัมพันธมิตรส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดมาโจมตีฐานทัพเรือสัตหีบ รวมไปถึงตลาดสัตหีบแห่งนี้ด้วย หลวงพ่ออีท่านได้ออกไปบริกรรมคาถากลางแจ้งในขณะที่เครื่องบินกำลังทิ้งระเบิดลงมา แต่แทนที่ระเบิดจะตกมายังเป้าหมายกลับเปลี่ยนทิศทางพุ่งตกลงไปในทะเลทุกลูก ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นี่แล้วก็ทหารเรือทุกๆคนเนี่ยมีความเคารพเลื่อมใสในตัวหลวงพ่ออีมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่ออีท่านมรณภาพลงเมื่อปีพ.ศ. 2489 ซึ่งตรงกับรัชกาลที่ 8 สิริรวมอายุได้เกือบๆ 81 ปีเลยนะฮะ ปัจจุบันอัฐิของท่านถูกเก็บรักษาไว้ในพระเจดีย์ 100 ปีข้างๆกับพระวิหารนั่นแหละฮะ เราสามารถขึ้นไปชมแล้วก็ไปกราบสักการะได้ด้วยนะ ซึ่งโกศใส่อัฐิหลวงพ่อเนี่ยก็จะอยู่ในตู้กระจกกลางพระเจดีย์อย่างที่เห็นนี้เลย และนอกจากนี้ทางวัดยังได้เก็บเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อไว้ในตู้เดียวกันนี้ด้วย ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่สัตหีบก็อย่าลืมแวะมากราบสักการะหลวงพ่ออีได้ที่วัดสัตหีบแห่งนี้นะฮะ ส่วนตอนนี้หิวข้าวแล้วฮะ เรายังไม่ได้กินข้าวเช้ามานะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะ
ตอนเช้าออกจากโรงแรมมาโดยที่ยังไม่ได้กินอะไรนะฮะก็ด้วยความที่ไม่ได้จองแพ็กเกจที่มีรวมคูปองอาหารเช้าด้วยก็เลย ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวก็มาหาข้าวกินแถวๆนี้แล้วกัน บริเวณตลาดสัตหีบแถวๆหน้าวัดหลวงพ่ออีเนี่ยก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
ตลาดสัตหีบเนี่ยเป็นย่านชุมชนชาวจีนที่ตั้งอยู่มามากกว่า 100 ปีแล้วฮะ ดังนั้นการจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่สักร้านหนึ่งอยู่ในตลาดแห่งนี้ก็คงจะไม่แปลกอะไร ก็คงจะเหมือนกับย่านชุมชนชาวจีนเก่าๆหลายที่ที่เราเคยไปมานะฮะ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีประวัติยาวนานมากกว่า 50 ปีอยู่ทุกที่เลย สำหรับร้านที่เราพามานี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปลายะลีฮะ เป็นร้านเก่าแก่ของที่สัตหีบนี้แล้วก็เปิดมานานมากกว่า 50 ปีแล้ว เดิมเนี่ยเป็นร้านเล็กๆอยู่ในตรอกฮะ แล้วก็จะมีที่นั่งกินอยู่ไม่กี่ที่ แต่ปัจจุบันก็มีที่นั่งด้านหลังร้านแล้วนะฮะ ซึ่งก็ทำให้รองรับลูกค้าได้มากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิม และที่เห็นอยู่นี้ก็คือย่าลีตัวจริงฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอายุมากกว่า 80 ปีแล้ว ก็วางมือให้ลูกหลานทำแล้วฮะ สำหรับเมนูของที่นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะ ก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็น้ำรวมไปถึงเย็นตาโฟด้วย ซึ่งเราก็เลือกสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะ แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมน้ำซุป1ถ้วยเอาไว้ซดให้คล่องคอฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เรา recommend เลยก็คือทอดมันปลาอินทรีฮะ อันนี้อร่อยมากๆ คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็รสชาติดีเลยแหละฮะ และน้ำซุปที่ให้มาพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็รสชาติกลมกล่อม ปรุงรสชาติเพิ่มอีกนิดเดียวก็ใช้ได้แล้ว ซึ่งเราประทับใจก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มากๆนะ แต่ว่าทอดมันปลาอินทรีเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดจริงๆฮะ คือต้องขออนุญาตใช้คำว่าโคตรอร่อยฮะ คือเราก็ไม่ใช่คนที่จะสรรหาของกินอร่อยๆขนาดนั้นฮะ เราก็เลยไม่รู้ว่ามีทอดมันร้านไหนที่อร่อยกว่านี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ทอดมันร้านนี้เนี่ยคืออร่อยที่สุดในชีวิตเลยละฮะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวทางสัตหีบเนี่ยเราขอแนะนำร้านนี้เลยนะ คือยืนยันว่าของเขาเด็ดจริงๆฮะ
กินอิ่มแล้วเราก็มาเดินชมตลาดเก่าสัตหีบกันสักนิดนะฮะ ที่นี้เป็นชุมชนชาวจีนดั้งเดิมที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ราวๆสัก100 ปีแล้วฮะ ปัจจุบันก็ขนาบด้วย ที่ทำการของฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ คือตลาดเก่าเนี่ยจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของฐานทัพเรือเลย ก็จะมีหน่วยงานของทหารเรือเนี่ยแวดล้อมอยู่เต็มไปหมด
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าตลาดสัตหีบแห่งนี้เป็นย่านชุมชนชาวจีนที่อพยพมาอาศัยอยู่บริเวณนี้มากกว่า 100 ปีแล้ว ซึ่งก็น่าจะอยู่ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา ซึ่งก็ยังมีบ้านที่มีลักษณะเป็นห้องแถวเหลือให้เห็นอยู่มากพอสมควร ส่วนฐานทัพเรือสัตหีบนั้นสร้างขึ้นมาภายหลังในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ฮะ ปัจจุบันนี้ตลาดสัตหีบก็ดูเจริญขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้นกว่าตอนที่เรามาปัจฉิมนิเทศเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะ มีที่พักสไตล์เกสต์เฮาส์หรือว่าโฮสเทลเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายเจ้าเลย เห็นแล้วก็อยากมาพักมาซึมซับบรรยากาศของที่นี่ดูสักคืน 2 คืนเหมือนกัน ถ้าได้ตื่นมาตักบาตรเดินชมตลาดเช้าของเมืองสัตหีบนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปเที่ยวยังจุดต่อไปก่อนนะ เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่าช่วงบ่ายๆของวันนี้จะมีพายุเข้าฮะ ก็เดี๋ยวรีบไปต่อกันดีกว่าเนอะ สำหรับที่เที่ยวของเราที่ต่อไปในวันนี้ก็คือร้าน Cafe Amazon ในฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ ซึ่งการจะเข้ามาในเขตทหารได้เนี่ยก็จะต้องทำการแลกบัตรประชาชนทิ้งไว้ที่หน้าป้อมตรงประตูทางเข้า แล้วเราจะได้ป้ายสำหรับผ่านเข้ามาในเขตทหารเสียบไว้ที่หน้ากระจกรถแทน แต่ว่าขั้นตอนตรงนั้นเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะ จากหน้าประตูใหญ่ก็ขับรถเลาะชายทะเลตรงเข้ามาอีกแค่ 700 เมตร ก็จะถึงร้าน Cafe Amazon สาขาฐานทัพเรือสัตหีบแล้วนะฮะ
ตอนนี้ดื้ออยู่ที่ร้าน Cafe Amazon ในฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็น Cafe Amazon ที่สวยที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าตั้งอยู่ริมทะเลเลย แต่ว่าสาขานี้เนี่ยจะตั้งอยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยก็จะต้องทำการแลกบัตร ประชาชนโดยจะต้องไปทำการแลกที่ด่านด้านนอกนะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายมานะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนทางทหารนะ ก็เลยไม่สะดวก
พอบอกว่าต้องเข้ามาในเขตทหารเนี่ยหลายๆคนก็ไม่อยากเข้ามานะ เพราะว่ากลัวความยุ่งยากกลัวว่ามันจะมีกฎระเบียบต่างๆมากมาย แต่ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามีนักท่องเที่ยวที่เป็นประชาชนทั่วไปเข้ามาใช้บริการกันหลายคนเลย เพราะว่าในค่ายทหารก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอกฮะ จริงอยู่ที่อาจจะมีกฎระเบียบอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวนี้ทางกองทัพก็มีความอะลุ่มอล่วยให้กับบุคคลภายนอก ให้ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในเขตทหารมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยฮะ ดังนั้นก็มาเที่ยวตามกันได้นะไม่ต้องกลัว สำหรับ Cafe Amazon สาขานี้เนี่ยมี 2 ชั้นฮะ ซึ่งด้านบนชั้น 2 เนี่ยมันก็จะมีที่นั่งที่ค่อนข้างสบายกว่าด้านล่างเยอะเลย แล้วก็สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ดีกว่าด้วย ส่วนในเรื่องของเมนูเนี่ยก็จะเป็นเมนูของ Cafe Amazon ทั่วๆไปที่เราคุ้นชินกันแหละฮะ คนไทยอย่างเราๆเนี่ยกินกันมาตั้งแต่เด็กๆก็อาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่เชื่อไหมฮะว่าชาวต่างชาติที่มีโอกาสได้มาลองชิมกาแฟของ Cafe Amazon เนี่ยและทุกคนก็จะติดใจฮะ หลายๆคนบอกว่ารสชาติดีกว่ากาแฟเจ้าดังของทางฝั่งอเมริกาซะอีก ที่สำคัญเนี่ยราคาถูกกว่าเยอะเลยฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ Cafe Amazon เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่แค่ในปั๊มแล้วนะฮะ ก็จะมีสาขาอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศสวยๆแบบนี้ทั่วประเทศไทย หลายๆสาขาเนี่ยก็กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอย่างเช่นสาขาฐานทัพเรือสัตหีบแห่งนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วไหนๆมาถึงที่นี่แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะต้องถ่ายรูปกับป้ายตามวิสัยของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ดีฮะ บรรยากาศดีขนาดนี้ถ้าไม่มีภาพตัวเองกับวิวสวยๆกลับไปก็คงจะเสียดายแย่เลยนะ ซึ่งภาพที่เราถ่ายตรงนี้ก็ได้เอามาใช้เป็นรูปหน้าปกคลิปสวยๆอย่างที่เห็นกันด้วยนะฮะ ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราเองก็ชอบมากๆนะ ถ้าใครอยากจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ก็สามารถมาเที่ยวตามกันได้ที่ Cafe Amazon สาขาฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ ส่วนที่ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันก็ยังอยู่ในพื้นที่ของทหารฮะ แต่ว่าจะต้องขับรถออกไปอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 10 กว่ากิโลเมตร ส่วนจะเป็นที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวตามเราไปชมกันต่อได้เลยนะฮะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้แล้วก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วด้วยนะ ก่อนที่พายุฝนจะถล่มเมืองสัตหีบนะฮะ ซึ่งที่นั่นก็คือหาดทรายแก้วซึ่งอยู่ในพื้นที่การดูแลของโรงเรียนชุมพลทหารเรือ จากตัวตลาดสัตหีบเนี่ยก็ให้ขับรถออกมาทางถนนสายสุขุมวิทมุ่งหน้าขึ้นพัทยาฮะ แต่ว่าจากแยกเข้าตลาดสัตหีบบริเวณกิโลเมตรที่1เนี่ยเราก็ขับรถต่อมาอีกแค่ประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้น ก็จะถึงทางเข้าโรงเรียนชุมพลทหารเรือแล้วก็ทางเข้าหาดทรายแก้วนะฮะเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เช่นเดิมฮะ ต้องแวะเข้าไปแลกบัตรก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อรับป้ายในการเข้าเขตทหารแล้วก็เอามาเสียบไว้ที่กระจกหน้ารถเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ขับรถตรงต่อไปตามถนนสายสวยๆสายนี้ฮะ ซึ่งบางจุดก็จะมีด่านตรวจด้วยนะ เราก็แค่ชะลอความเร็วลดกระจกลงจอดให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเขาตรวจสอบนิดหน่อยก็ขับต่อเข้าไปได้แล้วฮะ จากปากทางเข้าเมื่อสักครู่นี้เราก็ขับรถตรงต่อมาอีกประมาณ 3 กิโลครึ่งก็จะเจอกับแยกเข้าหาดทรายแก้วฮะ ตรงนี้ให้สังเกตป้ายดีๆแล้วกันนะ เดี๋ยวจะขับเลยเอา เสร็จแล้วก็ขับต่อไปอีกนิดนึงฮะประมาณ 800 เมตร ก็จะเจอกับร้านล้างอัดฉีดอยู่ด้านขวามือ ซึ่งเราจะต้องแวะเข้าไปตรงนี้ก่อนนะเพื่อซื้อตั๋วเข้าหาดทรายแก้ว ตรงนี้ย้ำนะฮะว่ายังไงก็ต้องเข้ามาซื้อตั๋วก่อนเพราะว่าเดี๋ยวขับไปอีกไม่ไกลก็จะมีด่านตรวจตั๋วอีกทีฮะซึ่งถ้าไม่ได้ซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ทหารเขาเชิญวนกลับมาซื้อตั๋วอีกรอบก็จะเสียเวลาเอานะสำหรับค่าเข้าหาดทรายแก้วเนี่ยผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 50 บาท ส่วนเด็กก็ 10 บาทฮะและที่นี่ก็อนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวได้ด้วยนะ โดยค่าเข้าเนี่ยผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 100 บาท เด็ก 50 บาท แต่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะอยู่ในเขตหน้าหาดได้ไม่เกิน 6 โมงเย็นเท่านั้น ส่วนคนไทยเนี่ยสามารถพักค้างแรมที่หาดทรายแก้วได้ด้วยนะ ที่นั่นจะมีทั้งบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์ให้บริการด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกัน จากจุดจำหน่ายตั๋วเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ขับรถตรงต่อมาจนถึงหน้าหาดฮะ แต่ว่าหาดตรงนี้ยังไม่ใช่หาดทรายแก้วนะ หาดนี้มีชื่อว่าหาดเกล็ดแก้ว พอถึงตรงแยกหน้าหาดก็เลี้ยวซ้ายอีกทีฮะแล้วก็ขับรถตรงต่อไปอีกประมาณ 500 เมตร ก็จะเจอกับด่านตรวจตั๋วเข้าหาดทรายแก้วฮะ แล้วก็เอาตั๋วให้เขาดูเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขาไป ทางช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าเป็นทางขึ้นลงเขาลาดชันระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ทางก็ค่อนข้างแคบแค่พอรถสวนกันนะ บางช่วงก็มีหินใหญ่ๆกองอยู่ข้างทาง แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นี่มีลิงป่าอาศัยอยู่ด้วยฮะ ก็ต้องพยายามขับช้าๆแล้วก็ใช้เกียร์ต่ำนะเพื่อความปลอดภัย พอขับรถลงเขามาจนสุดทางก็จะเจอกับลานจอดรถของหาดทรายแก้วฮะ ที่นี่มีลานจอดรถทั้งหมด 3 ลานด้วยกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปจอดลานที่ 2 กันนะฮะ เพราะว่าตรงนั้นจะอยู่ใกล้ทางลงหาดมากกว่า วันนี้เป็นวันธรรมดานะ แต่ดูจากปริมาณรถที่ลานจอดรถแล้วคนน่าจะเยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวลงไปดูที่หน้าหาดอีกทีนะว่าคนจะแน่นหาดขนาดไหน
ก็เดินทางมาถึงที่หาดทรายแก้วในฐานทัพเรือสัตหีบแล้วนะฮะ จริงๆมันจะอยู่ในพื้นที่การดูแลของชุมพลทหารเรือนะ ขับรถจากปากทางเข้ามาก็ ไกลพอสมควรนะประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะ กว่าจะมาถึงต้องข้ามเขาด้วย ตรงนี้เป็นลานจอดรถของที่หาดทรายแก้วนะ สิ่งที่ แอบน่ากลัวอยู่นิดนึงนะ ก็คือลิงของที่นี่ฮะ มีจำนวนเยอะมากๆ ดังนั้นใครมีข้าวของถือมาเนี่ยก็ระวังลิงจะแย่งไปอะเนาะ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลิงอยู่แล้วด้วย ก็ แอบระแวงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเดินไปที่หาดทรายแก้วกันดีกว่า
เรื่องลิงเนี่ยที่นี่เขาก็จะมีป้ายเตือนเลยนะว่าระวังลิงมันจะรื้อข้าวของที่รถเอาได้ ดังนั้นก็พยายามอย่าทิ้งอะไรไว้ท้ายกระบะรถจะดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าลิงที่นี่มันไม่เบาเลยจริงๆ ทางที่ดีเนี่ยอยู่ห่างพวกมันไว้ดีที่สุดฮะสำหรับลานจอดรถที่2เนี่ยก็จะเป็นลานที่อยู่ใกล้หน้าหาดที่สุดนะ นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างร้านอาหารห้องน้ำห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ด้วย และตรงลานที่2เนี่ยก็ยังมีทางลาดที่เทปูนอย่างดีไปจนถึงหน้าหาดเลยนะฮะ ถ้าใครมีผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ต้องใช้รถเข็นมาด้วยเนี่ยเราแนะนำให้จอดลานนี้จะสะดวกที่สุดสำหรับบรรยากาศโดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนแต่ว่าหาดทรายแก้วก็ดูไม่วุ่นวายอะไรเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่ไม่มีร่มชายหาดกับเตียงผ้าใบมาบดบังทัศนวิสัยในการนั่งมองทะเล ใครอยากจะนั่งชิลนอนชิลก็เอาเสื่อมาปูหรือว่าจะเช่าหอที่นี่ก็ราคาไม่กี่บาทหรอกฮะ แล้วก็สามารถสั่งอาหารจากร้านค้ามานั่งกินที่เสื่อก็ได้ แต่ว่าห้ามนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้ามาในพื้นที่โดยเด็ดขาดนะ
คนเยอะมากๆเลยฮะ ขนาดเรามาช่วงวันที่เป็นวันธรรมดาหลังสงกรานต์เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ คนก็ยังมาเที่ยวกันแบบเยอะมากๆ ถ้าเป็นวันหยุดต่อเนื่องนี่คนน่าจะเต็มหาดเลยฮะ ชายหาดในฐานทัพเรือสัตหีบแทบจะทุกหาดเลยนะ เป็นหาดที่สามารถเล่นน้ำได้นะ โดยเฉพาะช่วงที่น้ำลดอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเห็นเป็นหาดกว้างๆ ไม่ได้ว่าสึนามิจะเข้านะ แต่คือหาดมันแบบอย่างเงี้ย เป็น slope ยาวๆ ไม่ได้ลึกมากฮะ ก็เลยทำให้เหมาะกับการเล่นน้ำ ต่อให้น้ำขึ้นหาดก็ไม่ลึกฮะ แล้วนอกจากเล่นน้ำแล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ทำกันที่นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายักนะฮะ หรือว่าจะไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดทางนู้นก็ได้ ก็จะมีเน็ตให้นะฮะ ส่วนวันนี้เราขอเดินเล่นชิลๆที่หาดทรายแก้วพอนะ คงไม่ลงเล่นน้ำ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเล่นน้ำดำน้ำกันที่เกาะแสมสารนะฮะ ดังนั้นวันนี้ก็ขอเสพบรรยากาศชิลๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
ที่หาดทรายแก้วเนี่ยเป็นหาดกิจกรรมฮะก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทำกัน ช่วงที่เราเดินทางไปถึงเนี่ยเป็นเวลาเที่ยงตรงพอดีฮะน้ำกำลังลงสุดพอดีเลยก็เหมาะแก่การเล่นน้ำมาก ๆ ยิ่งน้ำลงเยอะ ๆ แบบนี้เนี่ยก็สามารถเดินลงไปในทะเลเป็น10 เมตรแต่ว่าน้ำยังลึกแค่ถึงหัวเข่าเองฮะแล้วความโชคดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวันนี้คลื่นก็ไม่แรงแดดก็ไม่ค่อยร้อนด้วยนะความชิลมันก็เลยบังเกิดขึ้นมาเราเองก็ไม่ได้มาเที่ยวทะเลปีกว่าๆแล้วด้วยฮะซึ่งจริงๆเราเองก็ไม่ได้จำกัดตัวเองนะว่าชอบเที่ยวภูเขาหรือว่าทะเล คือก็ชอบหมดนะไปได้หมดเลย แต่พอคิดจะไปเที่ยวทีไรก็ขึ้นเหนือทุกทีฮะ จนบางทีเราก็ต้องคอยเตือนตัวเองนะว่าเฮ้ยไปเที่ยวทะเลบ้างก็ได้ เดี๋ยวเทพโพไซดอนจะน้อยใจเอานะ
แดดออกแล้วฮะ ก็ว่าจะไม่ลงน้ำนะ เอาซะหน่อยจนได้ ตอนนี้ยืนอยู่กลางทะเลฮะอย่างที่เห็น จริงๆเดินลงมาจากชายหาดเนี่ยประมาณเกือบ10 เมตรได้แล้วนะ แต่ว่าน้ำก็แค่เข่าเองนะ คือน้ำที่นี่ไม่ลึกจริงๆนะสามารถแบบเดินลงมาเดินเล่นได้อะถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะ เราแนะนำนะว่ามาเล่นน้ำที่นี่เนี่ยค่อนข้างปลอดภัย หรือถ้ายังกลัวว่าจะเป็นอันตรายนะ ที่นี่เขาก็มีเสื้อชูชีพให้บริการนะ ทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะ ก็สามารถไปเช่าได้รู้สึกจะตัวละ 20 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นชายหาดที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะ สามารถมาเที่ยวกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยฮะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูร้อนอยู่นะ จริงๆแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวได้นะ เพราะว่าสักประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยฝนมันก็ไม่ได้ตกทุกวันนะ ก็หาวันที่แดดดีๆหน่อยมาเที่ยวกันได้ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปหามุมพักผ่อนสงบๆส่วนตัวสักนิดนึงนะ แล้วก็หาอะไรกิน เสร็จแล้วเนี่ยก็ขอเที่ยวเล่นอยู่ตรงนี้สักพักนึงแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปที่พัทยากันดีกว่า
พอแดดออกแล้วเนี่ยทะเลก็สีสวยขึ้นมาเลยนะฮะ ใจจริงก็อยากจะลงเล่นน้ำที่นี่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำเลย คือเอาชุดมาจำกัดฮะ ติดชุดสำหรับว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำมาอย่างละชุดเอง แต่ก็เชื่อเลยฮะว่าสวยๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาอีกแน่นอน แล้วคราวหน้าเนี่ยกะว่าจะมานอนค้างที่นี่สักคืนด้วย ก็อย่างที่เกริ่นๆไว้นะว่าที่หาดทรายแก้วเนี่ยมีที่พักให้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วชายหาดที่อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือ 20 กว่าหาดเนี่ยก็จะมีบ้านพักรับรองแบบนี้เกือบทุกหาดเลย ราคาก็ไม่แพงมากนะ อย่างบ้านพักที่เป็นพัดลมหน้าหาดเนี่ยก็จะอยู่ที่คืนละ 1,000 บาท สามารถพักได้ 2 คน แต่ถ้าหลังใหญ่ขึ้นมาหน่อยสามารถพักได้ 4-6 คนเนี่ยก็จะราคา 1,400 บาท ส่วนถ้าใครอยากได้บ้านพักที่มีแอร์เนี่ยที่นี่ก็มีให้บริการด้วยนะ ซึ่งจะอยู่แถวๆสนามวอลเลย์บอลชายหาด สำหรับราคาเนี่ยถ้าเป็นหลังที่พักได้ 2 คนก็จะอยู่ที่ 2,500 บาท แต่ถ้าเป็นหลังใหญ่มี 2 ห้องติดกัน แล้วก็พักได้ 4-6 คนเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,000 บาท แต่ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัดลมหรือว่าบ้านที่มีแอร์เนี่ยก็จะสามารถใช้ไฟฟ้าได้เฉพาะช่วงตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าเท่านั้นนะฮะ เพราะที่นี่เขาใช้เครื่องปั่นไฟในการผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วที่นี่ก็มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ แต่ว่าจะรับได้แค่วันละ 50 คนเท่านั้น ค่าบริการจะอยู่ที่คนละ 150 บาท ตรงนี้จะไม่รวมกับค่าเข้าพื้นที่ 50 บาทที่เราจ่ายไปตอนแรกนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะจองบ้านพักหรือว่าจองพื้นที่กางเต็นท์เนี่ยก็สามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะ มัวแต่เดินเล่นถ่ายนู่นถ่ายนี่เพลินนะฮะ ก้มหน้ามองนาฬิกาอีกทีตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้ว เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ ท้องก็เริ่มร้องแล้วฮะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนอะเรื่องอาหารการกินที่นี่เนี่ยก็สะดวกสบายฮะถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาก็ตามก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารเปิดให้บริการด้วยกันหลายร้านเลยทีเดียวแล้วก็มีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารไว้ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยซึ่งก็ถือว่าสะดวกมากๆแต่ว่าตอนนี้คิวสั่งอาหารยาวมากๆเลยฮะที่แม่ค้าบอกว่าน่าจะรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะได้เราก็เลยสั่งเอาไว้แล้วก็ไปหาน้ำแตงโมปั่นมานั่งดื่มฆ่าเวลาฮะนั่งดูดน้ำแตงโมปั่นไปชมบรรยากาศริมทะเลสวยๆไปด้วยไม่นานเท่าไหร่อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะฮะซึ่งวันนี้เราก็สั่งเป็นผัดกะเพราทะเลราดข้าวง่ายๆกับตำปลาร้ากุ้งสดหน้าตาแซ่บๆแบบนี้นะฮะก็คนไทยอ่ะเนอะจะเที่ยวทะเลหรือภูเขาก็ตามยังไงส้มตำก็ต้องเป็นเมนูที่ยืนหนึ่งทุกทริปอยู่แล้วฮะสำหรับราคาอาหารของที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้แพงเลยนะถ้าเป็นอาหารตามสั่งแบบที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะเฉลี่ยตกอยู่ที่จานละ 50-60 บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นอาหารจำพวกซีฟู้ดเนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่เราว่าก็พอๆกับร้านข้างนอกแหละฮะเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ150 บาทอะไรเงี้ยส่วนคนที่เป็นห่วงเรื่องห้องน้ำห้องท่าเนี่ยที่นี่เขาก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำไว้ให้บริการฟรีฮะแล้วก็เพียงพอกับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่มาในแต่ละวันส่วนคนที่อยากจะนั่งชิลๆในคาเฟ่หรือว่าหากาแฟเย็นๆดื่มสักแก้วเนี่ยก็ให้เดินมาสุดหาดด้านในเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่อยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า Blue Cafe สัตหีบ at ทรายแก้ว Beach นะซึ่งร้านนี้ก็จะมีทั้งกาแฟเครื่องดื่มแล้วก็อาหารให้บริการด้วยที่สำคัญเนี่ยก็จะมีเตียงผ้าใบให้เรามานั่งชิลๆริมหาดด้วยฮะที่ร้านนี้เนี่ยคนก็ไม่เยอะดีด้วยนะสั่งกาแฟเย็นๆมานั่งกินตรงเตียงผ้าใบแล้วก็นั่งชมวิวทะเลสวยๆไปด้วยก็คงจะดีไม่ใช่น้อยแต่ว่าวันนี้เราจัดกาแฟที่ร้าน Cafe Amazon ในฐานทัพเรือสัตหีบไปแล้วฮะก็หมดโควต้าของกาแฟวันนี้ไปแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นริมหาดอีกสักรอบเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่พักที่พัทยากันนะฮะ ความรู้สึกส่วนตัวของเราเนี่ยก็ชอบหาดทรายแก้วนะเราเองก็เคยไปที่หาดอื่นๆที่อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือมาแล้ว 2-3 ที่อย่างเช่นหาดเตยงามเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาส่วนหาดทรายแก้วเนี่ยก็เช่นกันฮะก็จะมีฟีลลิ่งที่ต่างออกไปแต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นหาดที่ดีเหมาะสมแก่การพักผ่อนเสียดายนะว่าวันนี้เรามีเวลาอยู่ที่นี่น้อยไปนิดนึงเพราะว่าไปเที่ยวที่อื่นมาด้วยแต่เราก็เล็งไว้แล้วแหละฮะว่าจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกแล้วก็จะมาพักค้างคืนด้วยอย่างแน่นอนแล้วเราก็สัญญาว่าจะถ่ายคลิปรีวิวหาดทรายแก้วฉบับเต็มมาให้ชมกันด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คงอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วล่ะฮะเพราะว่าพายุฝนตั้งเค้ามาแล้วก็คงต้องขอตัวเดินทางกลับที่พักที่พัทยาก่อนนะก่อนที่พายุฝนจะถล่มที่นี่ในอีกไม่ช้าฮะยังไงก็เดี๋ยวไปปิดคลิปที่นู่นเลยแล้วกันเนอะ ก็อย่างที่เห็นนะว่าเราขับรถออกมายังไม่พ้นเขตทหารเลยพายุฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักแต่ว่ายังไงก็ต้องไม่ลืมที่จะไปแลกบัตรประชาชนคืนมาก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวต้องวนรถกลับมาเสียเวลาแย่เลยซึ่งจุดที่เราจะรับบัตรคืนเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดแรกที่เราแลกบัตรในตอนขาเข้านะฮะไม่ต้องวนรถกลับมาที่เดิมแล้วเสร็จแล้วก็ขับรถลุยฝนกลับพัทยาฮะขากลับเนี่ยรถติดมากเลยนะกว่าจะถึงที่พักได้ก็ตก2ชั่วโมงเลย
หลังจากที่ ขับรถฝ่าสายฝนมาหนักมากๆนะวันนี้ฝนตกพายุเข้าหนักจริงๆ ก็กลับมาที่ที่พักของเรานะก็คือโคซี่ พัทยาวงอมาตบีชนะฮะก็อาบน้ำพักผ่อนพักใหญ่ๆเลย ตอนนี้เวลาเกือบๆ6 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นที่หาดวงอมาตกันดีกว่านะแล้วเดี๋ยวสักพักค่อยกลับมาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรมนะฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยเราพามาชมบรรยากาศไปรอบนึงแล้วก็จริงนะ แต่ว่าที่หาดวงอมาตเนี่ยไฮไลท์จริงๆเขาจะอยู่ที่ช่วงเย็นฮะ เพราะว่าหาดนี้เป็นหาดที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้สวยมากๆเลยสำหรับทางลงไปหาดวงอมาตเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยาฮะ จากโรงแรมโคซี่พัทยาวงอมาตบีชที่เราพักเนี่ยก็เดินไปสักประมาณ 400 เมตรก็ถึงแล้ว แต่ถ้าใครไม่อยากเดินจริงๆก็สามารถขับรถเข้ามาจอดในซอยก็ได้นะ แต่ว่าซอยนี้มันไม่กว้างเท่าไหร่ฮะค่อนข้างขับรถลำบาก แต่ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยอันนี้สะดวกฮะก็เข้ามาจอดเกือบถึงหน้าหาดได้เลย ส่วนเราเนี่ยหม่อมถนัดเดินนะก็ขอคงคอนเซปต์เดิมเดินมาดีกว่าเพราะว่ามันแค่ 400 เมตรเอง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราได้ที่จอดรถในโรงแรมที่ชัยภูมิเหมาะสมแล้วด้วยฮะก็เลยไม่อยากเสียดินแดนให้กับแขกคนอื่นแล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าเราเดินมาแค่ 3-4 นาทีก็ถึงแล้ว เวลาตอนนี้เกือบๆจะ6โมงเย็นแล้วฮะแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะตอนนี้แสงกำลังสวยเลยเราเป็นคนที่ชอบบรรยากาศเวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกมากๆฮะเวลาไปเที่ยวที่ไหนถ้าเขามีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกแบบนี้เราก็ไม่เคยพลาดที่จะต้องไปรอชมแน่นอนฮะซึ่งก็คงไม่ได้แตกต่างจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่ตอนนี้ก็เดินลงมารอชมพระอาทิตย์ตกกันที่หน้าหาดวงอมาตนี้เยอะแยะเลยบางคนก็พักอยู่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทใกล้ๆนี่เองแต่ว่าบางคนก็พักอยู่ที่โรงแรมที่หน้าหาดนี่เลยฮะซึ่งก็เป็นโรงแรมระดับ5ดาวที่ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะ
บรรยากาศยามเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกที่หาดวงอามาตนะฮะ เป็นหาดที่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะเว้นแต่ว่าคนที่จะมาพักในรีสอร์ทแถวๆนี้แถวๆพัทยาเหนือเนี่ย ก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้แหละเพราะมันอยู่ใกล้นะฮะมองไปด้านหลัง ตึกใหญ่ๆสูงๆนั่นก็คือโรงแรมเซ็นทารานะฮะก็เป็นโรงแรมหรูเลยแหละก็อย่างที่ทราบกัน ก็เป็นโรงแรมแม่ของโรงแรมโคซี่อีกทีหนึ่งราคาก็ 3,000 up ประมาณ 3,500 ต่อคืน ก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ไปพักไหมนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มาพักในโรงแรมโคซี่พัทยาวงอมาตบีชนะก็ถือว่าโอเคมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวขอนั่งชมบรรยากาศสวยๆที่หาดวงอมาตสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรม ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพพระอาทิตย์ตกสวยๆไปให้ชมนะฮะ
ที่หาดวงอมาตย์ช่วงเย็นเนี่ยบรรยากาศคึกคักดีนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเช่าเจ็ตสกีขับ หรือว่าจะเล่น banana boat พายเรือคายักหรือว่าพาย SUP board ก็มีให้เลือกตามความชอบ ส่วนเราเนี่ยก็ขอนั่งชิลๆรอดูพระอาทิตย์ตกทะเลก็พอแล้วฮะ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพรุ่งนี้เราก็จะไปทำกิจกรรมสนุกๆอย่างที่ว่ากันนี้ที่เกาะแสมสารฮะ ก็เดี๋ยวขอเก็บเรี่ยวแรงไว้ในวันพรุ่งนี้ดีกว่าเนอะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับแนวเมฆลงไปแล้วนะฮะ ฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้ว เดี๋ยวขอตัวกลับไปที่พักก่อนดีกว่า แต่ตอนแรกที่บอกไว้ว่าจะเก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้เนี่ยสงสัยจะต้องขอถอนคำพูดแล้วนะฮะ ก็นึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่มาพักที่โรงแรมโคซี่พัทยาวงอมาตย์บีชเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นน้ำในสระของเขาเลย อุตส่าห์เตรียมชุดมาสำหรับว่ายน้ำแล้วด้วยนะ ยังไงก็ขอลงไปดำผุดดำว่ายในสระสักรอบสองรอบให้ชื่นใจแล้วกันนะฮะสระของที่นี่เนี่ยจะมีด้านหนึ่งที่เป็นกระจกใสฮะสามารถมองเห็นภายในสระได้เลย ก็สามารถตั้งกล้องไว้ข้างสระและถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแบบเราเนี่ยก็สนุกดีนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแค่นี้แล้วล่ะฮะ ก็เอาไว้รอชมกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันเนอะ สุดท้ายนี้ฝากไว้เช่นเดิมนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่มาลงเนี่ยคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ